สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับทุกคน TaeZpace นั่นเองก็ วันนี้เราจะมาทำคลิป Roblox map ชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับทุกคนไม่ใครมันยิงเหี้ยเลยโอเคก็ผมจะบอกทุกคนว่า ทุกคนถ้าแบบอาจจะสงสัยว่าแบบพี่เต้ไม่เล่นแต่ผล dark เนี่ยมันเล่นผลอื่นไม่เป็นหรอวะมาเดี๋ยวผมจะเล่นผลอื่นให้ดูนะครับในการล่าค่าหัวครั้งนี้ ส่วนดาบเนี่ยก็ต้องแน่นอนแล้วว่าผมจะสุ่มผลแล้วมาเล่นกับดาบ Saber นะครับทุกคนหรือถ้ามันยังไม่ท้าทายคือคลิปหน้าขอได้นะอยากให้เล่นดาบเลยแต่ไม่เอาคาตานาคัตลาอะไรอย่างงี้นะเพิ่มระดับกว่านี้กูก็ไม่ให้โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มผลกัน นะ เดี๋ยวกูโชคดีนะเนี่ย โอเคเราสุ่มผลไหนได้เราเล่นผลนั้นกินเลยครับไม่อะไรมึงมาดงมา drop อะไรนะไม่ให้ เขาจะทำคอนเทนต์ครับ มาทุกคนคือก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เอ้ยมันยิงเหี้ยแอกหนาเลยเฮ้ยกูเริ่มไม่ไหวละ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยเราจะใช้ Saber เล่นกับผลไฟครับคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยสวัสดีครับอ้าวขอบคุณที่ดึง เอาเหี้ยมันตีไม่เข้าเหรอ มันตีไม่เข้าหรืออะไรวะหรือว่ากูโง่ เฮ้ยชิบหายชิบหายเฮ้ย ให้อุ้ยอุ้ยยัง ปึ๊บอุ้ยทำไมมันเข้านิดเดียวเองอะ ไป โอ้โหแล้วมันจะโดนยังไงวะคุณเล่นไม่เป็นวะเฮ้ยชิบหายละเขาจะ ค่อยๆเราต้องใจเย็นนะครับทำอะไรต้องใจเย็นใจนิ่ง พายุไปหนึ่งทีดักตบ ไม่โดน อุ้ยไม่โดนเอ้ยมันโดนใครเนี่ยเฮ้ย ไอ้ โนเลเวลด้วย อึ๊บมาผลแสงระยะจูบไปหนึ่งทีอย่างเงี้ยไงต่อยัดคาบูชาเอ็กไปแล้วก็ มี skill ชิบหายยื้อได้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ยื้อไว้ <laughs> เฮ้ยตอนนี้เปิดเผ่าวิสีครับแต่ผมจะไม่เปิดนะเพราะถ้าฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่เปิด อุ้ยเชี่ยมัน warp หลบกูได้ อึ๊บยัดไปหนึ่งทีแล้วไงต่อครับปึ๊บอึ๊บนี่เจ็บทุกดอกบอกเพื่อนรัก แล้วไงต่อตายมึงตายให้กูเถอะ จริง อ้าวตายเนี่ยอย่างเงี้ยอ้าวเฮ้ยเอ้ย ฮึบ ปึ้งเอ้า โซไป ชิบหายกูโดนดึงยัง ดูนะครับทุกคน นี่เป็นไงใครๆก็ว่าโป เป็นไงครับสำหรับตัวแรกของเราก็ถือว่าเกือบจะไม่รอดแม่งเอ้ยได้มา10,000เดียวเอง อะไรเนี่ย ไอ้ที่มันใช้คีย์เนมไม่อยากเล่นกับมันเลย ของเพื่อนอันนี้คน ไม่เอาอีกอะ มาแค้นกูเหรอเนี่ย เฮ้ยมันไม่โดนวะมันไม่โดนหรือกูเองวะ มา ฮึบ นี้เข้าฉามหนึ่งทีแล้วก็ปลื้บระยะจูบหนึ่งทีชิบหายกูตายแน่เลย ชึบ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 ยังรอดอยู่ครับยังได้อยู่นะครับจังหวะนี้ แล้วไงต่ออึบเอ็กไม่โดนโอ้เชิดกูกำลังจะตาย โอ้ เป็นงี้ต่อไปผมตายแน่เฮ้ยมงไปหนึ่งทีไม่โดนระยะ1,000 เมตรไปหนึ่งทีอุ้ยเชี่ยมันไม่โดนมันเปิดหาคีย์ค้างใช่ไหมไม่กูก็เปิดเชี่ยผลตายบินอย่างช้าเลย ไอ้ กูวนได้อย่างเดียวเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย ชึบชึบค่อยๆเราใจเย็นนะครับเพราะว่าผลมันค่อนข้างที่จะแรงเพราะว่ามันเป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะสูง ฮึบไม่โดน มึงโดนให้กูเถอะไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยมันเล่นยากจ้อผลทรายมันเล่นยากหรือกูเล่นไม่เป็นวะ อ๋อมันเปิดหาคีย์ค้างเมื่อกี้ผมเห็นใช่ปะเห็นแม่งเปิดหาคีย์ค้างตลอดเลย เรียบร้อย มันไม่ตายหรอกครับทุกคนอุ้ยได้อยู่ ไอ้เหี้ยไม่มีเผาไอ้สัตว์กูตายยัง กูรอดได้ไงเนี่ย เฮ้รอดได้ไงวะ นี่ผมไม่เปิดเผาอีกสี่ครับเพราะว่ามันไม่คิดจะเปิดไฟผมเลยผมก็จะไม่เปิดด้วยมงสดไปหนึ่งทีไม่โดน เฮ้ยมันกูวนไปมาเอ้ยทุกคนจริงป่ะแค่ตัวนี้ตัวเดียวผมจะบ้าตายแล้วเนี่ย กูจะสู้มันยังไงเนี่ยอ้าวอย่างนี้สวัสดีครับ ที่ถือว่าได้อยู่นะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันเอากูอีกอะมา โอ้ อู้อู้อู้ อู้ มองสด ฮึบดักหน้าไปหนึ่งทีอย่างนี้แล้วไงต่อครับเพื่อ ไม่โดนเหรอ อืบเอ้ยใครมันนัวเฮ้ยกูตายกูตายนัวนัวแบบนี้กูตายตลอด นั่น มันเอา ผมไม่เกือบเปิดเผาแล้ว เอ้ยไอ้นี่มันเปิดเขียนค้างแล้วเนี่ย มันกูว่าไม่ได้บางทีกูก็เปิดค้างเหมือนกัน เฮ้ยฟัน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  ไอ้เหี้ย ไงยัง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 ไงวีวีลงพื้นวีลงพื้นวีลงพื้นชิบชิบชิบไปเหี้ยไม่โดนเฮ้ยมันเล่นยังไงวะ นี่ครับเดี๋ยวอุ้ยอย่างนี้โอ้ยเกือบสวยแล้วมึง อุ้ยมงสดไม่โดน อ้าวอัดหน้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็จับ อย่างนี้ saber เอาเฮ้ยอุ้ยก็ได้อยู่นะ กูว่าเท่ไอสัตว์เลยแล้ว เปิดได้มา บอกแล้วใครเปิดก็เล่นด้วย มา จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน เอามันอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอาเหี้ยหาย มันใช่ปะ ฮึบเอาเหี้ยผิดตัว อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่ใช่ไหมไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จำได้จำได้จำได้เรียบร้อยแล้วกูใช้ผลไฟ มึงตายแน่อย่างเงี้ย เหี้ยมาดูกูผ่านแล้วสามทำไมมันได้ทีละ8,000แล้วเมื่อกี้ได้ทีละหมื่น โดนกูแล้วเนี่ยเอาตัวนี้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  โดนกูล้อหลอก ไอ้เหี้ยมันเห็นไหมมันใช้ไม่ได้จริงด้วย skill เห็นป่ะทุกคน เหี้ยกูโดนหลอกอะเนี่ย อุ้ย ที่มีตัวใหม่มา หรือเปล่าไม่รู้เอ้ยจื๊บไม่ให้เอาเหี้ยมันลัดกูไปแล้วเหรอไม่ไม่ไม่มันจะลัดกูมันจะลัดกู กูรู้นี่โดนกูลัดคืนจะทำอะไรรู้ทันครับนี่อะไรอะไรอะไร เอ็กไปหนึ่งทีพอรู้ว่ามันจะมาแล้วมันก็ โอ้โหเหี้ยงแรง แล้วกูเจอโปรลีกกันเนี่ย ถ้ามึงจะเล่นเก่งขนาดนี้นะ เอามารอวับมารอวับเปิดหาคีหลบโซเป็นหนูอะไรล่ะเพื่อนจริงไหม จริงไหมล่ะเล่นคนเดียวจะเป็นหนูอะไรอุ้ยกูอย่างคม อะไรอะไรอะไรระวังโดนหมงสดนะนี่เป็นไงอย่างคมหัวแคน ซีเปด เฮียหาย เอามันเอา เฮียหาย มึงว่าไปโอ้ยรู้ว่ามันจะพากูเข้าโอ้เฮียเอ้ยไปเฮียเหมือนกัน เฮ้ยไอ้เฮียมันไม่น่าตามมาเลยโอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยมันล้อหลอกกู เราไม่ควรที่จะกลัวครับถ้าเราไม่กลัวมันเราจะสู้ไหวครับจังหวะนี้ตัวด้านหน้า จับ ไอ้เหี้ยนี่มันปิงหรือว่ามันเป็นอะไรวะ กด skill ค้างรีวิวนะครับรีวิว skill ดาบเลนโกคุ นะครับอันนี้คือ skill X นะครับทุกคนก็คือเป็นการฟาดคลื่นดาบนี่มารีวิวอันนี้ skill Z น้ำทุกคนนี่เป็นไง ปันชุ่งชิงชุ่งเฮียกูทำเฮียเลยเนี่ยโอเค เฮียเอ้ย เราจะช่วยเขานะครับเราจะช่วยเผ่าสกายเปียให้จากการผลพายได้ slow เฮีย slow แล้วไงต่อฮึบอุ้ยกลัวมันแปลกๆอะ มากไงวะ อุ้ยเฮีย ฮึบจับไม่โดน โยนระเบิดทิ้งขว้างชึบชึบชึบไม่โดนสักดอกวิโดนดอกหนึ่งโดนกูโดนไป5,000เลยเหรอเปิดเผานะครับ มาเรามาเอาคืนกันเมื่อกี้มันทำอะไรกู ฮึบอ้าวชิบหายไม่โดน มันตามมามันตามอึบนี่ยัดหน้าไปหนึ่งทีครับ แล้วไงต่อ กูว่ากูโดนลุมว่ะ เชื่อไหมโอ้ย ไม่ ไม่เอาตัวนี้สิ <laughs> ไม่เอาตัวนี้ อุ้ยอุ้ยชุบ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 หนีดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วจริง เอ้าเอากูได้เอาเชี่ยกูได้17,000จากใครเนี่ย ชึบชึบ อะไรอะไรไอ้นี่เผากูเหมือนกูเลยเนี่ย ฮึบอ้าวมาดีมาดีมาชนกันมาชนกันมาเผากูใครจะหนาแน่นกว่ากัน แต่ดูทรงน่าจะเป็นผมนะเพราะว่าผมมีผลปีศาจ skill ได้ อู้ shit เจ็บเจ็บนะแต่ดูทรงผมเจ็บกว่ามันวะ ฮึบนี่ระเบิดคาหน้ากูตาย ยังอันนี้สวบมาได้ครับอันนี้รอดรอดรอดเดี๋ยวนะ ลบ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  ขอแม่นแม่นเป็นไงขอแม่นแม่นแม่นจริงครับ ระเบิดอย่างนี้ X ไปไม่โดน Z อู้ คมคมไปหนึ่งที อึ๊บ อึ้งอึ้งเรียบร้อยหมด ฮึบ หายแม่งรู้ กูตายอีกแน่ ยัง ฮึบจะไปไหน ไม่ไป ขอเอ้ยมันจะคมคมไว้กูทันทีได้ไหมฮึบ เอาโดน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 ไม่กูโดน ชิบหายเผาหมดเผาหมดเผาหมดไม่อยากเล่นเลย เฮ้ย แม่งโดนอีก อะไร อะไร ผมมั่นใจว่าผมน่าจะ X โดนนะเพราะฉะนั้นถ้าผม X โดนปุ๊บผมจะรีบกระโดดเลยถ้ากด X ไปปุ๊บนะ อย่างนี้แม่งเอ้ย <laughs> เป็นการหลบ skill เฉยเลยเนาะ อึ๊บกูโดนมันล็อกเป้าอ่ะ ดีนะมีฮาคิ โอ้ โอ้ shit shit ไม่ให้ไปไหน อะไรมันขึ้นอะไรจอยอะไรเนี่ย อุ้ยชึบชึบโดนกูฟันโดนกูฟันโดนกูฟันสองทีสองที นี่อะไรเนี่ยกาบาไปก่อน เฮ้ยอะไรมันขึ้นเนี่ยเอ้ย นี่ไม่รู้เรื่องอยู่ ฮึบอุ้ยอุ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังพอไปได้ครับ มาเล่นกันมาเล่นกันด้านในมา อะไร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 อึ๊บไม่โดนอีก มึงโดนให้กูเถอะกูขอร้อง อึ๊บขออีกทีนึงไม่มันไม่ให้กูเลย อึ๊บจุ๊บ หายชิบหายชื่อแฟนโทรมา ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึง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 ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหาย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  เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย ฮัลโหลว่าไงแป๊บนึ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 ง
อัลโหล ทำอะไรอยู่
ทำคลิปอยู่
ฮะ
ทำคลิปอยู่
ว้า
ไม่อะไรตายแล้ว เย้ย
อาคลิปอะไรอ่ะ